แมตช์ต่อไปจะเจอรุ่นน้องค่ะ รุ่นน้องเกาหลีค่ะ ก็จะเตรียมตัวให้ดีค่ะในรอบ quarter final
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ของใครหลายคนนะผม วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แห่งชาติแล้วกันเนาะ เพราะว่า
ใช่
หลายๆที่ก็ได้หยุดงานวันเสาร์ ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์หยุดงานกันไปพักผ่อนแต่เช้าวันนี้ฮะ
ค่ะ
มาอัปเดตข่าวสารจากกับเราก่อนกับ6โมงเช้า ข่าวแรกเลยครับน้องมายเราจะมาพูดถึงข่าวของไทยลีกกันก่อนดีกว่า ว่าตอนนี้มีข่าวอะไรกันบ้างของไทยลีกครับผม
ได้ค่ะ ค่ะ เป็นข่าวสี่ทีมจากไทยลีกนะคะ ที่สนามยังไม่ผ่านเกณฑ์ AFC Champions League นะคะ เรื่องมาตรฐานความสว่างของไฟค่ะในสนามรอบแบ่งกลุ่ม โดยมีเพียงแค่สิงห์เชียงรายทีมเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ผ่านเข้ารอบของ Play-off ค่ะ
ก็คือในขณะที่การแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ได้กำหนดมาตรฐานไฟส่องสว่างสำหรับทีมที่จะเข้าร่วมโดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียไว้ดังนี้ครับผม รอบเพลย์ออฟสนามต้องมีไฟไม่น้อยกว่า 1,400 ลัก รอบแบ่งกลุ่มและรอบน็อกเอาท์ไม่น้อยกว่า 1,800 ลัก รอบชิงชนะเลิศไม่น้อยกว่า 2,000 ลักครับผม
ส่วนความสว่างของสนามเหย้า 4 ทีมในไทยลีกนะคะ มีดังนี้ค่ะ
สนามลีโอสเตเดียมครับผม BG ปทุมยูไนเต็ดมีความสว่างอยู่ที่ 1,610 ลัก ส่วนแพทสเตเดียมของการท่าเรือ FC มีความสว่างอยู่ที่ 1,215 ลัก และสิงห์สเตเดียมของเชียงรายยูไนเต็ดมีความสว่างอยู่ที่
ค่ะ
1,481 ลัก
ค่ะ
และมิตรผลสเตเดียม
มิตรผล ค่ะ
ของราชบุรีครับผมมีความสว่างอยู่ที่ 1,256 ลัก
โดยทั้ง 4 ทีมนะคะ ก็ยังไม่ผ่านมาตรฐานของ AFC Champions League ค่ะ โดย AFC นะคะ ยังให้โอกาสสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและราชบุรีมิตรผล FC ปรับปรุงให้แล้วเสร็จไม่เกินวันที่ 1 มีนาคม 2564 เพื่อแข่งรอบ Play-off ค่ะ และให้โอกาส BG ปทุมยูไนเต็ดกับการท่าเรือ FC ปรับปรุงให้แล้วเสร็จไม่เกินวันที่ 1 เมษายนค่ะ เพื่อแข่งรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนในการแข่งขันไทยลีกนะคะ กำหนดค่าความสว่างต้องไม่น้อยกว่า 1,200 ลัก ซึ่งทุกทีมในไทยลีกก็ได้ทำตามมาตรฐานไว้ค่ะ
และนี่ก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวของ AFC Champions League ครับผมที่แจ้งมาในสมาคมฟุตบอลบ้านเราแหละว่าให้แต่สโมสรเนี่ยปรับปรุงเรื่องความสว่าง
ค่ะ ใช่
เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะแข่งรอบเพลย์ออฟและรอบแบ่งกลุ่มแต่ละสโมสรก็คงต้องกลับไปปรับปรุงไฟของตัวเองแล้วแหละมาถึงข่าวต่อไปครับผมเราจะมาสรุปผลการแข่งขันแบดมินตันในรายการ โยเน็กซ์ไทยแลนด์โอเพ่น 2020 ครับผมทัวร์นาเมนต์เวิลด์ทัวร์ซุปเปอร์พัน
ค่ะ
วันที่ 3 วันนี้ก็เช่นเดิมฮะเราก็จะเลือกมาสรุปเฉพาะนักกีฬาไทยแล้วกัน
วันที่ 3 แล้วค่ะ ค่ะ
ว่าผลการแข่งขันเป็นไงบ้างเริ่มที่คู่แรกเลยครับน้องไมค์
คู่แรกนะคะ เอ็มสุพัฒน์กับสกายกิตตินุพงศ์พ่ายให้กับหลี่หยางกับหวังฉีหลิน 0-2 เกม 14-21 18-21 ค่ะ
มาถึงประเภทคู่ผสมรอบเมนดอลรอบ2ครับผมบาสเดชาพลกับปอป้อซับซิลีพลิกแซงกลับมาเอาชนะเกาซุนหวนกับเชวอนเจมิไล 20-22 21-18 และ 21-12
ประเภทชายเดี่ยวรอบเมนดอลรอบ 26 คน เพชรโคสิทธิ์ พ่ายให้กับลาสมุดเกมเก้ 0-2 เกม 20-22 8-21 ค่ะ
ไปต่อกันที่ประเภทชายเดี่ยวรอบเมนโดรอบ 2 ครับ วิวกุลวุฒิพ่ายให้กับแอนโทนีชินนิสุกะ 0-2 เกม 16-21 และ 19-21 ครับ
ค่ะ ประเภทหญิงคู่รอบเมนดอลรอบ 2 นะคะ 16 คู่ กิฟจงกลพันธ์กับวิวรวินดา เอาชนะ อีมิลี่กับแอนเน่ 2-0 เกม 21-9 และ 21-13 ค่ะ ค่ะ ประเภทชายเดี่ยวรอบเมนดอลรอบ 2 นะคะ กันกันตพลพ่ายให้กับวิกเตอร์อาเซลเซน 0-2 เกม 13-21 17-21 ค่ะ
ไปดูกันต่อประเภททีมหญิงรอบเมนดอลรอบ 2 ครับ เมสุพนิดาเอาชนะอิฟเกนิยา 2-0 เกม 21-16 และ 21-18 ครับ
ค่ะ ประเภทหญิงเดี่ยวรอบ 2 นะคะ ครีมบุศนันท์ชนะไซน่าเนห์วาล 2-1 เกม 21-23 21-14 และ 21-16 ค่ะ
ประเภททีมหญิงคู่รอบเมนดอลรอบ 2 ฮะปอป้อซับซิลีกับเอิร์นพุทธิตาพ่ายให้กับ เกเชียโพลีกับอาพิยานีลาฮายู 0-2 เกม 18-21 และ 13-21 ครับผมไปกันต่อที่ประเภทหญิงเดี่ยวครับผมอะตอมศิรดาพ่ายให้กับอันเชยอง 0-2 เกม 8-21 และ 7-21 ครับผม
ค่ะ ประเภทหญิงเดี่ยวนะคะ น้องเมย์รัชนกชนะ อีวอลลี 2-0 เกมค่ะ 21-11 21-15 ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ 8 คนสุดท้าย ไปพบกับดาวรุ่งพุ่งแรงของเกาหลีอันเซยอง แล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังสัมภาษณ์หลังเกมของน้องเมย์กันค่ะ
ไปเลยครับ
ก็จริงๆวันนี้ค่ะเราก็รู้ว่าคือเคยเจอเขามาแล้วครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ ก็ถือว่าเหมือนเขาก็มีแบบว่าสปิริตในการแบบว่าวิ่งไล่ทุกลูกอะไรเงี้ยค่ะบางทีทำให้แบบจังหวะที่หนูคิดว่า มันน่าจะได้แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเผลอมีอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของการคุมเกมคือก็อาจจะแบบพยายามหาจุดอ่อนของเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายาม cover ให้ดีที่สุดอะค่ะแมตช์ต่อไปจะเจอรุ่นน้องค่ะรุ่นน้องเกาหลีค่ะก็ คิดว่าก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ดาวรุ่งที่น้องเขาแบบว่ากำลังที่อยู่ในฟอร์มที่แบบ ก็ชนะมือ top ๆมาหลายคนค่ะเมย์เองเมย์ก็จะเตรียมตัวให้ดีค่ะในรอบ quarter final ค่ะ
ครับผมและนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนของบทสัมภาษณ์ของน้องเมย์ครับผมที่เรานำมาฝากกันวันนี้ครับผมหวังว่าทุกคนคงได้รับข่าวสารอย่างเต็มเปี่ยมทั้งแบดมินตันทั้งฟุตบอล
ฟุตบอล
ก็อย่าลืมฮะไปกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ให้กับเราด้วยใน YouTube ปุ่มแดงๆขวามือกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารทุกเช้า
ค่ะ แล้วอย่าลืมไปกดติดตามใน Facebook Newsplussport กันด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ